วันนี้มาร่วมงาน Praewcharity 2023 นะก็เป็นครั้งที่ 2 แล้วที่ Praew เชิญมานะครับผมก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนด้วยครับผมอยู่บ้านนาน
อ่ะการที่แบบว่าเรามาแบบเหมือนมาให้กำลังใจนะเป็นงาน
ฮะ
charity อะไรเงี้ยเราแบบว่าอยากให้กำลังใจใครอะไรยังไงบ้าง
อ๋อ อันนี้ไม่ต้องเกี่ยวกับโครงการใช่ไหมครับให้กำลังใจทั่วไปอยากให้คนที่กำลังเหนื่อยนะครับผมไม่ว่าจะเหนื่อยกับปัญหางานการเรียนความสัมพันธ์หรือชีวิตนะก็สู้ๆอย่ากดดันตัวเองเยอะไปนะครับผมก็ถ้าเหนื่อยก็พักไปทำอะไรอื่นก่อนแล้วค่อยกลับมาทำใหม่ก็ได้เนาะ
อย่างเราเนอะเรามาร่วมงานปีที่2แล้วอะไรเงี้ยเออเรารู้สึกว่าคือแบบเอ้ยมันเป็นกิจกรรมดีๆที่อยากให้แบบคนมาแบบมาแบบว่าสนับสนุนยังไงบ้างเอ่ย
ครับผม อ๋อก็มีร่วมเปิดทำบุญด้วยนะครับที่งาน Praewcharity นะฮะก็สามารถช่วยมาทำบุญเพื่อ สมทบทุนนะครับบริจาคให้ช่วยเหลือผู้ป่วย ปัญหาด้านดวงตานะฮะแล้วก็ได้รับกระเป๋าที่ศิลปิน paint กันไปด้วยนะครับผม
อ่าอ่ะฝากหน่อยค่ะวันนี้เป็นวันแรกเนอะของงานนะเรายังมีงานอีก 3วันใช่
อ๋อฮะ คือผมมาโชว์วันแรกเนี่ยแต่จริงๆเขามีงานอีกหลายวันเลยนะศิลปินเห็นใน list ที่โพสต์กันไปใช่ไหมพึบๆๆแล้วก็แบบโอ้แต่ละคนนี่คือ เพื่อนๆกันรู้จักกันหลายคนเลยนะน่าดูก็อย่าลืมมาเจอกันครับผมจริงๆวันนี้ก็มีเยอะนะเนี่ย
โอเคอ่ะเราบ้างวันนี้เรามาโชว์หนึ่งเพลง
ครับผม
และที่เราห่างหายหายไปเนี่ยทำอะไรอยู่
ซุ่มทำเพลงมาครับอีกวันที่ 12 กันยายนนี้ปล่อยเพลงแรกแล้วครับผมมีชื่อว่าแอบอยากรู้นั่นเองนะฮะก็สามารถติดตามได้ที่ YouTube ของ Baked Brownie Music Group ครับ
เรามีแบบว่า spoil อะไรไปบ้างหรือยังเอ่ย
มีเริ่มลง spoil ไป 2 วันแล้วฮะแต่ว่าก็จะ spoil เรื่อยๆจนวันที่ 12 นั่นแหละครับ
ใกล้แล้วนะอีกไม่กี่วันเลยนะ
4 วันฮะจากตอนที่สัมภาษณ์อยู่นี่
เออ
ตื่นเต้นเพลงแรก
ยังไงบ้างคะตื่นเต้นแค่ไหน
อะไรนะเพลงแรกครับแล้วก็มันพิเศษกับเราด้วยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาจากสิ่งที่เราเจอจริงๆในชีวิตนะฮะแล้วก็พี่ฟองเบียร์ก็เขียนมาจากเรื่องราวที่ผมได้เล่าไปอะไรเงี้ยก็รู้สึกพิเศษกับเพลงนี้มากๆแล้วก็คิดว่า เป็นเพลงที่เป็นตัวเองที่สุดแล้วตั้งแต่ร้องมานะครับก็ฝากติดตามด้วยครับ
นอกจากว่าเราแบบว่าไปเล่าเรื่องราวให้เขาเพื่อเขาไปแต่งเพลงเนี่ยเรามีส่วนร่วมอะไรอีกบ้างเอ่ย
โอ้ก็แทบทุกขั้นตอนเลยฮะตั้งแต่ดนตรีมาตอนอัดแล้วก็จนกระทั่งถ่าย MV ล่าสุดก็ได้คอมเมนต์แก้นู่นแก้นี่กันไปโลโก้ โพสต์ยังมีเลยฮะทุกอย่างจริงๆเขาให้ค่ายให้อิสระมากครับผม
เรียกว่าเป็นเราแบบเป็นเราเลย
ใช่เป็นผลงานที่เป็นตัวเองที่สุดตั้งแต่ทำมาแล้ว
เพลงแรกใกล้จะออกแล้วแต่ว่าไม่ได้มีเพลงเดียวแน่นอนใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเราจะมีสักกี่สิบเพลงดีคะ
อุ้ยกี่สิบเพลงแล้วสาธุจริงๆเดี๋ยวก็มีซิงเกิลต่อไปตามมาเรื่อยๆครับผม เร็วๆนี้ที่ใกล้ๆเลยก็ จะมี โปรเจกต์พิเศษไปกับศิลปินรุ่นพี่ในค่ายหลายๆคนก็เดี๋ยวรอดูฮะ
เฮ้ย ใครนะ ใครนะ
บอกไม่ได้ครับ
อ่าแต่ว่ามีแน่นอน
มีฮะ
อย่างเพลงนี้เนาะที่เราจะออกเนี่ยมาพร้อม MV เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับวันที่ 12 นี้คือเป็นเพลงพร้อม MV เลย
อ่า
แล้วก็ทุก streaming platform ด้วย
เราเล่นเองคนเดียวเองทุกอย่างเลยไหม
ใช่ครับเพลงนี้เล่นเองฮะแล้วก็ sync เองอยู่แล้วด้วยนะแต่เพลงต่อไปเนี่ยก็คิดดูก่อนนะเพราะว่าเหนื่อยเหลือเกินมันแบบบางทีมันทั้งวันแล้วต้อง sync ร้อง sync ร้อง sync ร้องโอ้อะไรเงี้ยครับ
ก็เราทำทุกอย่างใดๆใช่ไหม
ใช่เผลอๆอาจจะเอาเพื่อนๆมาเล่นเนี่ยแหละครับผม
เอางี้ดีกว่าคือเข้าใจว่าเราเนี่ยแบบซุ่มเรื่องเพลงมานานแล้วว่ามีความแบบว่าตั้งใจในเรื่องตรงนี้มากอะไรเงี้ยคาดหวังยังไงบ้าง
คาดหวังยังไงเหรอครับ คือมันเป็นครั้งแรกที่ผมพูดได้เต็มปากว่าเป็นเพลงของผมเองจริงๆนะฮะก็ค่อนข้างคาดหวังพอสมควรเลยเพราะก่อนหน้านี้ก็จะร้องเพลงซีรีส์หรือเพลงโปรเจกต์พิเศษอย่าง Boyfriend ที่ร้องรวมๆกันหลายคนอะไรเงี้ยนะฮะ นี่ก็ถือเป็นซิงเกิลเดี่ยวแรกในฐานะศิลปินของผมด้วยก็ คาดหวังแล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามและให้กำลังใจกันด้วยครับผม เปิดตัวเดบิวต์จริงๆแล้วเนี่ยฮะ
อยากขึ้น เตรียมขึ้น stage อะไรยังไงบ้างไหมเอ่ย
ก่อนหน้านี้คือค่ายโยนผมไปแบบไปตามเวทีจริงมาตลอดเนี่ยฮะไม่ได้ค่อยได้เรียนในคลาสเท่าไหร่ไม่ได้เรียนร้องเพลงอะไรแต่ว่าพาไปเจอกับเวทีจริงคนจริงๆตลอดก็คิดว่า ผมก็น่าจะดีกว่าปีก่อนเยอะครับก่อนอะไรเงี้ยฮะ
โอเคนอกจากเพลงแล้วได้ข่าวว่ามีซีรีส์ละครหรืออะไรยังไงบ้าง
อ๋อตอนนี้ก็มีคุยเรื่องใหม่ที่จะถ่ายอยู่ด้วยแล้วก็มีเรื่องที่ถ่ายเสร็จแล้วด้วยอันนั้นก็คือ Startup ครับผมรีเมคกับทาง 2CJ ก็ต้นปีจะได้ดูกันแน่นอนครับ
แสดงว่าก็คือเพลงหนังซีรีส์อะไรเพลงซีรีส์อะไรพวกนี้มาแน่นอนเจอกัน
โอ้ยรัวๆครับผมหันแบบแอบซุ่มไปผลิตมา
ซุ่มไปนานแล้วหลังจากนี้แฟนๆเลยเจอได้ตลอดนัดเจอได้ตลอด
โอ้ยเดือนนี้ก็เดี๋ยวมีแบบออกมาให้เจอกันตามห้างเนี่ยแหละครับมีพอสมควรนะฮะแล้วก็ มีตามร้านกลางคืนด้วยนะก็ต้องรอดูกัน
อีเวนต์ต่อไปนี่เธอ
เริ่มมาแล้วฮะกันร้านกลางคืนก็ติดฝากด้วย
อ่ะฝากติดตามดีกว่า
ก็ฝากติดตามผมนะครับทะเลนะครับผมก็ตอนนี้เป็นศิลปินเต็มตัวแล้วฮะเร็วๆนี้ก็4วันเนี่ยจะปล่อยเพลงแรกแล้วนะครับก็ฝากติดตามด้วยครับผมมีผลงานเรื่อยๆแน่นอนขอบคุณครับ ครับ